เราอยู่ไหนทีเนี้ยไอ้ตรงนี้มันจะมาหาตัวเราแล้วเราอยู่ไหน แล้วเราคือที่รู้นี่เหรอ หรือว่าที่รู้นี้ มันรู้เอง เราอยู่ไหน ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหาตัวเราแล้ว มันจะเริ่มหา ถ้ารู้นี้เป็นเรา แล้วทำไมมันยังรู้สึกหนักอยู่ยังรู้สึกว่าต้องรู้อยู่ หรือว่ามันรู้เองเนี่ย มันรู้เองเหรอ มันได้กลิ่นของมันเองเหรอเนี่ย มันได้ยินเสียงเองเหรอ มันรับรู้รสชาติเองเหรอ มันเห็นของมันเองเหรอเนี่ย พอมันเห็นว่าทั้งหมดนี้มันรู้เองอะ แต่ถ้าพวกเรายังไม่เห็นแบบนี้นะอันนี้คือเห็นแบบไม่ง่ายแต่ถ้าเราแบบยังไม่เห็นอีก พวกเรารู้ไปเรื่อย ไอ้ตัวรู้มันจะเด่นขึ้นมาลอยอยู่ต่อหน้าเลย รู้ต่อไป ถ้ายังไม่เข้าใจว่ามันรู้เองอะ ถ้ายังปัญญายังไม่ถึงอะรู้ต่อไปเถอะ มันยังมีความรู้สึกว่ามันรำคาญไอ้รู้เนี่ยมันไม่อยากได้ไอ้รู้มันจะเป็น มันอะไรของมันนักหนาไอ้รู้เนี่ย มันน่าเบื่อมากเลยแต่มันจะรู้ทั้งคืนเลยนะทีเนี้ย หลับอยู่ก็รู้นะ ทีนี้ ขณะหนึ่งพวกเราจะรู้สึกว่าไอ้รู้ที่ทำไมมันเด่นจังไงมันลอยอยู่ต่อหน้าเด่นเด่นอยู่เนี่ยไอ้รู้เนี่ย มันน่ารำคาญมากเลย ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงที่มันรำคาญเนี่ยนะ มันเบื่อมันหน่ายจะเรียกนี่ไปทายาเรื่องอะไรก็ช่างนะ แกเป็นอะไรของแก แกจะรู้อะไรนักหนามันแบบว่ามันเบื่อมากมันจะไล่คนใช้นี่ออกแล้วอ่ะ มันรำคาญสุดๆแล้วนะ มันจะมีธรรมชาติหนึ่งอ่ะ มันรู้ถึงไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยอยู่อ่ะ ซึ่งไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์เนี่ย แล้วมันรู้แล้วมันยิ้มแฉ่งไอ้ธรรมชาติมันยิ้มมันผ่องมันยิ้มมันจะเรียกว่าผ่องก็ไม่ได้มันบริสุทธิ์โคตรโคตรเลยแล้วมันกลืนไปกับทุกอย่าง มันคือทั้งหมดอะไอ้ตัวเนี้ย แล้วมันก็ตุ่ม ไม่เอา น่าเบื่อ มันระเบิดเลยตุ้มหลังจากนั้นมา โอ้โหมันไม่เหลืออะไร พวกเราเข้าใจคำว่ามันไม่เหลืออะไรไหม ความรู้ที่มันไม่ได้เป็นอะไร มันไม่มีเราไม่มีใครไม่มีอะไร ผู้ใดเห็นธรรมนี้ผู้นั้นเห็นเราก็เราคือธรรมนี้แหละ มันจึงได้รู้จักเรา ความเป็นเราที่พูดไม่ได้ ความเป็นเราที่ มันรู้อยู่ว่าเสียงที่พูดนี้ไม่ใช่เรา ไอ้ที่รู้อย่างนี้แหละว่าไอ้เสียงนี้ไม่ใช่เราไอ้ที่รู้อย่างนี้ว่าที่รู้นี้ก็ไม่ใช่เรารู้ ไอ้ที่มันรู้อยู่เต็มหัวใจมันยิ้มมันผ่องอยู่ข้างในเนี่ย ไอ้นี่ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย